ขาแกแม่ง เอาละฮะก็ต้องขอกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะฮะวันนี้เรามาอยู่กับช่อง CoolFamily นะฮะ วันนี้เราจะมาเล่นมาครับ Survivor Let's Play อี พี หนึ่งนะฮะ เอาชีวิตรอดในคืนแรกนะครับ เอ่อตีแกะตีแกะตีแกะเรารอดแล้ว รู้สึกมีตัวเหี้ยอะไรอยู่ข้างๆกูวะเนี่ย เดี๋ยวก็เฟซแคมใส่แม่งเลย Don't ever do that again. โอเคนะคะเดี๋ยวคิดตอนนี้เราไปทำอะไรกันก่อน ลงเหมือง นี่แหละคือสิ่งที่ใช่ Don't ever do that again. เอ่อ อืม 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 ลูกแกะน้อยน่าสงสารไม่มีแม่ เฮ้ๆกูฆ่าแม่หมดแล้ว อืมจังหวะนี้ ผมนี่ชิลเลยครับ กดไว้
เห็นอะไรทำไมถึงเข้าไม่ได้
กูศูนย์จุดห้าจุดเจ็ดครับพี่อะ
ไม่เอา
เย้
ไม่
Don't ever do that again. No. No. No ใช่ไหม No ใช่ไหม Don't โอ้โหกูรอดแล้วกูรอดแล้วกูไม่ลงถ้ำแล้ว
แม่มาแล้ว
เชิญ แม่มาก็แล้วแต่ เอาไปขุดหินกันดีกว่า ขุดหินขุดหิน สะกดดีๆนะมันมีนอหนูด้วย พรุ่งนี้เราลงคลิปกันดีกว่า ลงคลิปฟุตบอล เดี๋ยวเราไปทำแม่ซะตอนเที่ยงเลย ดีกว่าเนอะ อือหืออาเบนี่ก็บอกว่าเบนี่ก็บอกว่า เดี๋ยวนี้มาเข้ามีคาโลลงคลิปเลย อ่าก็กูมาว่างอะ สองปีมึงจะขุดเสร็จให้กูมั้ยเนี่ย ไอ้นี่อย่าหัวร้อน เดี๋ยวกูต่อย ต่อยทีเดียวมึงนอน อยากนอนใช่ไหม
ไม่อยากเงียบแล้ว
ไม่เงียบมั้งเนี่ยแบบนี้เนี่ย เขาไม่ได้เรียกว่าเงียบนะอีดอกทอง เฮ้ยเงียบเงียบ เจ้าตีนนะ
พี่ออมก็อย่าพูด อีกก็คอขึ้นหน่อย
คลิปมึงเสียตั้งแต่มึงพูดแล้ว โอ้ยหิวข้าวย่าอยู่ไหนวะเนี่ย
อย่า
กลับมาตอนไหน
พรุ่งนี้ตอนเช้า
เยี่ย อุ้ยหิวข้าว หนูโทรบอกแม่ให้ซื้อก๋วยเตี๋ยวมาให้หน่อย โอ้แม่กลับกี่โมงวะ
ไม่รู้แต่โทรบอกให้
เออบอกให้แม่ซื้อมาให้ตอนนี้ เออพิเศษไม่ผัก เออ <laughs> อะไรต่อดี พิเศษไม่ผักเพิ่มลูกชิ้น เส้น เล็ก น้ำใส โอเคครับ เราได้ข้าวแล้วครับ มื้อเย็นของชาวครู
ฮัลโหลแม่ พี่แม่อยู่ไหนเนี่ย บ้านใหม่เหรอ ไม่ ก็ไม่รู้ว่าจะไปอะ ฮะอยู่กับปู่กับพี่ออม พี่ออมบอกว่าพี่ออมจะเอาก๋วยเตี๋ยว อืมแค่นี้แหละ
โอเคครับมาต่อกัน ได้ผลผลิต เย้
อะไรวะ อาบน้ำเนี่ย เอาอะไรอาบน้ำ อะไรมีน้ำมึงด้วย ใส่ใส่ไม่รู้เรื่อง ใช่ค่ะมาเล่นกันเยอะๆนะคะ ก็เซิร์ฟนี้ก็เจอพี่ขวัญได้ เจอพี่ไซเบอร์ เจอน้องพีชเจอพี่ไข่ ใช่
ขอบคุณที่เจอทุกวันเลยนะครับ ใครที่เล่นกับไซเบอร์นะครับ
เพราะว่าเขาเป็นแอดมินไงเขาก็ต้องอยู่สเตไอ้ standby อยู่
ครับผม
เยี่ยมเลยนะคะตอนกี่โมงคะ หกโมงเย็นนะคะมีกิจกรรมไพ่โปเกมอนกัน
หลัง
จากเคารพธงชาติเสร็จแล้วครับผม อ๋อ แล้วมีกิจกรรมอะไรอีกคะวาดเอ้ยร้องเพลงใช่ไหมวาดรูปแหละ วาดรูป
ร้องเพลงก็จะเขาจะประกาศแล้ว
อ๋อร้องเพลงใช่ไหมคะ เดี๋ยวหนูเจอหนูได้ค่ะ
เย้
หนูจะคัดสรรเอาเพลงช้างไปร้องให้น้องๆฟัง แบบว่าเฮ้ยเพลงพี่ขวัญ โอเคค่ะ
จะมีคนร้องเยอะนะเพลงช้าง
เหรอ งั้นงั้นงั้นเดี๋ยวขวัญจะร้องเพลงอะไรวะ
เอาละสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้นะ ทางแล้ว เดี๋ยวคลิปหน้าสร้างบ้านโอเคครับ บาย เจอปืนครับ